สวัสดีค่ะอยู่ไหนคะนี่
สวัสดีค่ะพี่เจลลี่เปิดอีกแล้วนะคะใกล้วันฮาโลวีนเลยนะคะเราอะเลยจะจัดตะธีมฮาโลวีนเราเลยมากินข้าวที่นี่เลย
ที่ไหนอะ
ไม่รู้
Diamond in the Garden นะคะ ไปเลยค่ะ
ใช่
ให้เยลลี่เลือกที่นั่ง อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะ อันนี้คือข้างนอก จริงๆมันมีโซนข้างในด้วย นั่นไงธีมฮาโลวีนของเยลลี่ เห็นไหม อันนี้มีโซนในห้องแอร์ แต่พี่เยลลี่อยากนั่งข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างนอกกันให้ไปตามเด็กไปเลย ขาลูก เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปนะ ตรงนี้มีน้ำตกนี่ เอาเบอร์อะไรลูกตรงนี้ก็ได้ใกล้น้ำ พี่เยลลี่เลือกซุ้มนี้นะ เลือกเองเลยยิ้มหน่อยหันมายิ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม บอกเข้าไปนั่งเลยค่ะ โอ้โห เอาลงมาเองด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่ามาฮีลใจแม่โดยตรงเลยค่ะ ดูดิ มันเป็นเงาสะท้อน สวยอ่ะ ชอบจังเลย ว้าวอ่ะ อากาศดีนะ ก็ถ้าหลังมาหลัง5 โมงเย็นนะ พี่เขาบอกมีหมูกระทะด้วย ว้าว ว้าวอีกแล้วอ่ะ สวยเนาะ โอ้ มีแบบโต๊ะด้วยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำนะ น้ำใสค่ะ เขาบอกว่าเป็นน้ำธรรมชาติ ใส่สีไหม ทำไมสีสวยจัง เขาบอกว่าใส่สีค่ะ ว้าวอ่ะ สวยอ่ะ ดูดิทุกคนค่ะ สวยอ่ะ สวยสวยสวย แม่ให้ผ่านเลย
เดี๋ยว วาย
ชอบ
มาจ้ามากินอาหารมื้อเย็นกันวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะก็สั่งนี่มาเลยนะคะ ของโปรดของพี่เยลลี่ วงการนี้เข้าแล้วออกยากค่ะ คือหมูกระทะ นั่นเองนะคะ ก็สั่งชุดหมูมา1ชุดนะคะ แล้วก็เพิ่มหมู3ชั้นอีก1คอนโด โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้ จุกจุกไปตามๆกันนะคะ
เป็นยังไงคะ โอ้โห <laughs> หอมอ่ะ น้ำซุปอร่อยเมื่อกี้แม่ชิมแล้ว โอ้โห บรรยากาศตอนกลางคืน
มานี่เลย
หนูเดิน จะเดินขึ้นไปดูเหรอคะ
มา
หนึ่ง สอง สาม ใช่ใช่ใช่
สามารถขึ้นไปถึงตรงนั้นได้เลยแต่เขาถ่ายรูปอยู่
โอเค
ก็ต้องรอคิวเนาะ
อ๋อ ต้องรอคิวใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้สีเหมือนน้ำทะเลเลย สามารถดูวิวตั้งแต่
อ๋อ ดูตรงนี้ได้ ว้าว วิวสวยมากเลย พี่เอลี่หันมายิ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นบรรยากาศยามกลางคืน ว้าว ตรงนั้นมี แต่ไม่มีดนตรี
มาที่นี่บ่อยๆเลย
มาทำอะไรคะ
มากินหมูกระทะ
เราจะเป็นเด็กดีไหมคะ
เด็กดีค่ะ
เด็กดีต้องทำตัวยังไง เด็กดีต้องทำตัวแบบนี้
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเยลลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กดมาเยอะๆเลยนะคะ ขอสักกี่พันดีคะ
สัก30,000 3,500
อ๋อ สัก 3,500 ก่อนเนาะ
I see no reason why I should ever let you go. Love you, baby, without I wouldn't know what to do. Baby, without you.
เดินไปด้วยเต้นไป
Get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without.
เหนื่อย จุกยัง จุกหรือยังคะ
ใกล้จบแล้ว
ป่า
Oh, you know, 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 oh, you know.
อันนี้เข้าทางนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเดินนำไปเลยค่ะ เข้าไปทางคาเฟ่
Without.
แมงมุมยักษ์ กลัวไหม
ไม่น่า เฮ้ยนุ่มนะ
เออฮะ ไป เปิดประตูให้แม่หน่อย ของเต็มเลย ตัวนี้ อ๋อ จะมาดูแมงมุมไม่ได้มาดูขนม เยลลี่กินครัวซองไหมคะ น่ากินมากเลยอ่ะ พรุ่งนี้อ่ะ กินไหม
อยากกินอย่างนี้เลยอ่ะ
กินอะไรคะ จะกินอะไร
อยากกิน
กินวันนี้ไม่ไหว หนูจะกินอะไรอ่ะ
อยากกินเค้กอยู่ข้างล่าง
เอาเค้กส้มเนาะ
ใช่
โอเคค่ะได้เลย
อ่ะกิน
เค้กส้ม เออซื้อดี
อันนี้ให้เขาเองนะเนี่ย
พังของพี่เขาเด้อ แม่ไม่จ่ายให้เด้อ เออ เออ หนูชอบที่นี่มากเลย นึกว่าชอบขนม ชอบไอ้นี้
สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เจี๊ยบกับพี่เยลลี่นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ